เกาะสินไหไม่เคยมีคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดข้อเข่าเทียมสักคนเลยครับ เพราะว่า หนึ่ง การเข้าถึง สอง ความเชื่อ แล้วก็ความกลัวการผ่าตัด แค่พูดคนหนึ่งก็ได้ยินทั้งหมู่บ้านแล้ว กลัวผ่าแล้วเดินไม่ได้ ผ่าได้จะติดเตียง เขายังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ คนไข้กลุ่มนี้กว่าจะมาถึงเราเขามีความอดทนค่อนข้างสูงมาก เขารอจะเบี้ยวมากๆ หรือเป็นรุนแรงมากจริงๆแหละ เนื่องจากการเข้าถึงของคนไข้กลุ่มนี้มันยากมากนะครับ น้ำลงเต็มที่นะ เดินไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันลงแห้งจนห่างจากสะพานเป็น หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับ ขึ้นเรือขึ้นอะไรได้ถ้าน้ำแห้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ขึ้นเรือได้เลย อาจจะรักษาโดยเจ้าหน้าที่ประจำเกาะจนเหนือความสามารถเขาจริงๆอ่ะ แล้วเขาถึงจะมา พอมาถึงปุ๊บเราก็ต้องแนะนำผ่าตัด แต่ว่ามันก็เกินศักยภาพของทีมงานและมันค่อนข้างรุนแรง ผมว่าจริงๆครั้งเนี้ยทางมูลนิธิสามารถมาช่วยคนไข้ทั้งเกาะได้เลยนะครับ พอทำให้คนหนึ่งดีขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแนวคิดเขาหมดเลย มาสร้างประวัติศาสตร์กันครับ